สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ผาหมื่นออร์แกนิกฟาร์มนะคะ เช้านี้เราจะพาทุกท่านมาเก็บเห็ดกันค่ะ ตอนนี้เห็ดเราก็เริ่มจะเก็บผลผลิตได้แล้ว นี่ค่ะ เป็นเห็ดลมป่านะคะ หรืออาจจะเห็ดบดหรือแล้วแต่พื้นที่เรียกค่ะ วันนี้จะมีคนมาเก็บเห็ด สาธิตการเก็บเห็ดให้เราดูค่ะ เก็บยังไงบ้างคะ
ยังไม่โตเต็มที่นะครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆ เลือกก่อนครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับที่จะเก็บได้เยอะนะครับ
อันนี้คือ
นี่เก็บได้แล้วนะครับ
อ๋อ
นี่อีกดอก
ใช้มีดปาดนะคะ หรือยังคะนี่
ตอนนี้เก็บได้ประมาณนี้ก่อนครับ
นี่ค่ะ นี่ได้เท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันใหม่